สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันกับเกมที่ชื่อว่า Undawn Unnow Ungow อันอะไรสักอย่างครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ของค่าย Garena นะครับผมพี่อยากจะลองเล่นมากๆนะผมเป็นแนวเหมือนกับเอาชีวิตรอดในซอมบี้นะครับผมวันนี้พี่อยู่กับแฟนพี่นะครับผมพี่แวนนะครับผมขอเสียงพี่แวนหน่อยเร็ว
ฮัลโหล
สวัสดีครับนี่พี่แวนก็จะมาเล่นกับพี่นะครับผมเป็นตัวละครหญิงป้าเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับผมไปกดเข้าเกมอันนี้คือตัวละครพี่นะแต่งตัวก็ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าเรายังไม่ทิ้งคอนเซปต์หัวเหลือง everywhere นะฮะไปลุยนี่นะผมชื่อนะผมอย่าบอกนะมีคนตั้งแล้วโอ้ ชื่อนี้พี่ว่าไม่มีคนตั้งหรอกมาดูกันว่าภายในตัวเกมนี้จะเป็นยังไงต้องบอกก่อนนะว่าพี่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับผมว้าวนะผมนี่มันเป็น cutscene ใช่ไหม ครับผมพี่ขออนุญาตข้าม cutscene เลยได้ไหมเพราะว่า <coughs> นะผมเดี๋ยวดู คุณภาพสวยมากนะพี่ว่าเป็นเกมที่แบบว่า ภาพสวยสดจดแจ่มมากพี่ขออนุญาตข้าม cutscene นะครับผมเพราะว่า ลองไปหาดูเว้ยแต่ว่ารถระเบิดตอนนี้โอ้โหไม่ข้ามก็ได้รถระเบิดขนาดนี้ อุ้ยรถชนนะผมโอเค มาถึงนะครับผมจะให้เราบังคับได้เนาะสอนทำก่อนเล่นก่อนนะผมให้ออกจากชายหาดนะภารกิจเดี๋ยวพี่จะเดินไปตรงนี้ก่อน ไม่รู้มันให้เป็นต้นชายหาดอ่ะ มันก็หยิบกระเป๋าขึ้นมากระเป๋าเป้ เฮ้ยเฟี้ยวเกินจากชายหาดอ๋อนี่วิ่งเหมือนพับโอ้ยเหมือนพับเลยว่ะ เหมือนเกมพับเลยอ่ะเหมือนกันเลยวิ่งตามทางครับผม
This place will be crawling with zombies any minute.
อันนี้เขาก็ไม่รู้นะ เขาก็เล่นครั้งแรก
I should go.
ผมให้เราเข้ามาที่อ้าวลืมอ่านเลยที่ปั๊มน้ำมันนะผมแล้วก็จะมาเจอกับอุ๊ย
The gas stop.
มีคนนอนเจ็บอยู่นะผมผู้รอดชีวิตผู้ล่วงลับตกลงรอดไหม รอดชีวิตผู้ล่วงลับไม่น่า รอดแล้วล่ะ
Is that a gas stop over there?
เอาผมอุ้ย machete โอ้โหพี่
Closer.
ชอบเลย machete เอามาเฮ้ยทุกคน
Hopefully it's safe in there.
มาแล้วว่ะทุกคน
It'll be a problem if I get injured here.
ซอมบี้ว่ะฮ่ามาเจอเฮ้ยเดี๋ยว เดินเข้ามาตามทางมันจะ ใช่วันนี้
Antibodies.
เรียบร้อยนะผม ได้ 30 EXP นะโอเคเราเข้ามาในนี้นะผมมาเจอ6
Need to find some.
เมตรอะไรเนี่ยกระป๋อง ตรวจสอบกันเลย กระป๋องเปล่ามีลูกศรบอกขนาดนี้ เราต้องเจอแล้วล่ะอุ้ยอันนี้คือแอนติบอดีนะผมที่เราต้องหานะผมเรียบร้อยนะผมกดใช้เลย
Antibodies. These will be useful later.
แอนติบอดี ได้ใช้ประโยชน์แน่ 3 เมตรนะผมนี่กระดาษโน้ตนะผม ถึงใครก็ตามที่เจอสิ่งนี้ฉันไม่รู้ว่าจะมีใครเห็นข้อความนี้ไหมแต่ฉันหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยคุณได้วันนี้เป็นวันที่2แล้วตั้งแต่ฉันได้หลบหนี เมื่อคืนฉันนอนไม่ได้เลยเพราะทันทีที่ฉันหลับตาลงฉันจะเห็นว่าพวกซอมบี้กำลังพังแคมป์เข้ามาที่ย่ำแย่ไปกว่านั้นฉันปวดหลังเหลือเกินแสดงว่า โยกเยอะ <laughs> เอ้ยนี่ไงเจอแล้วนะผม
Thanks, Hermia.
กล่องอาวุธ โอ้ shotgun ว่ะสภาพโทรมด้วย
Zombies.
อันตรายกำลังเข้ามาเหรอโอ้โห นี่เลยโอ้โห
These monsters just don't know when to stop.
มีไหม เออ
มีกี่ตัวเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเราใส่ไหมเรียบร้อย6ตัวตึงๆนะผมแล้วเก็บปืนก่อน
At the junkyard.
กดเก็บปืนโอเคเหมือนเกมทั่วไป เฮ้ยมีซอมบี้ข้างหน้าอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะพี่ใส่ magazine แป๊บหนึ่ง3ตัว4ตัวว่ะระวังด้วยนะเธอตูเข้าหัวไปดิ
ไม่ฆ่าตัวตายอ่ะโอ้ยไอ้นี่มันอยู่
ไม่น่าตุยหรอกตรงเนี้ยคิดว่า ผมเราก็จะมาที่มอเตอร์ไซค์เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์ว่ะมอเตอร์ไซค์สีแดงว่ะตอนนี้แฟนพี่ก็เล่นมาพร้อมกันนะผมเดี๋ยวน่าจะเจอกันอยู่นะเพราะอยู่เซิร์ฟเดียวกัน แงนนะครับผม
มันเร็วกว่า
นิดเดียวเอง
This is the Raven Shelter.
หลังจากที่ เราถึงแล้วนะผมศูนย์
If there's anyone out there, any survivors,
พักพิงเรเวนนะผมถ้าเรามีคน เหลือช่วยตอบด้วยพวกเราอยู่ที่ตืดโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บปืนก่อนนะผม
please answer. We're at... Welcome to the Raven Shelter.
โอ้โหชอบเลย ตรวจสอบนี้
You need to be inspected and registered before you can go inside.
ยินดีต้อนรับ ศูนย์พักพิงนะครับผมมาตรวจสอบทะเบียนลงทะเบียนก่อนได้
A new survivor? Don't be nervous.
หรอ
Since this is your first time in the shelter,
เราคุย กับแชร์ ทางเรื่องนี้ ไม่มีผลต่อเนื้อเรื่อง
we need to perform a health and safety check for security purposes.
ทำตามกฎของ คุณแล้วกันแน่นอนแล้วกัน
I hope you don't mind. Thank you.
โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำตามภารกิจหลักทำคำขอของคุณหมอก่อนนะผม
Oh,
โอ้อุปกรณ์ฉันว่าจะหามันจะที่ไหนนะผมโอเค
you'll yes. Once you register,
อ้าวมาอันนี้ทางเรื่อง
you'll be able to check every single thing about your physical condition.
นี้ไม่ผลต่อเรื่องนะ ผมฉันจะตอบหมออย่างไร
Ugh, what a day.
ตรวจสอบสุขภาพคุณหน้าจอสุขภาพ
<sighs> Let me take a bath and get to bed.
โอ้ร่างกายจิตใจความสะอาดสดชื่นอยู่อ๋อมันต้องอาบน้ำด้วยเหรอเนี่ยโอ้เอาเรื่องอยู่นะเกมนี้นะโอเคก่อนอื่นเลยนะผมไปห้องน้ำชั้น2แล้วใช้อ่างอาบน้ำก่อนเลยได้เลยห้องน้ำนี้โอ้โหน้ำเต็มอ่างเลยดี
Whoa.
เลยใช่ไหมเนี่ยฉันมันร้อนมาสักพัก
It's been a while since I had a hot bath.
แล้วคืนนี้หลับสบายแน่
I'll definitely sleep well tonight.
ผม เชื่อแหละ อ๋อมีของด้วยนะอย่าลืมรับด้วย
This thing still works?
เอกสาร ใหม่
I'm not dreaming, am I?
กดใช้ให้หมด เสื้อผ้านี่โอ้ชุดเพียบเลยทุกคนนะผม นี่นะผมพี่ไม่ชอบจุดแดงพี่ขอจุดแดงออกแป๊บนึงอุ้ย skin ปืนใส่เลยโอ้โหสุดยอดได้ skin ปืนด้วย2อันไปต่อเลยนะผมคุยกับแชรี่
I didn't expect to see you again so soon.
โอเคนะผมคุยกับแชรี่เสร็จแล้วก็ไปกันเลย
You should rest more.
นี่เราอยู่ด้วยกันแล้วเห็นไหมโอเคนี่พี่แวนสวยไหมทุกคนผมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันเลยนะผมไปทำ quest ต่อ โอ้เป็นการไว้อาลัยให้กับคนที่ล่วงลับไปนะผมหลังจากที่เราไว้อาลัยเสร็จแล้วนะผมเราก็กลับไปคุยกับทางด้านของ
Saying goodbye to even when I just
Say goodbye <coughs> โอ
I'm sorry, I shouldn't have brought this up.
เค ปลอบโยนไปเลย
No worries, Sherry.
Thanks for saying that.
ระดับเราอะให้เราไปที่ศูนย์บัญชาการแล้วตามหาเคน แฮร์รี่เคนนักบอลน่ะเหรอ <laughs> อุ้ยอะไรหล่นน่ะ <coughs> คุณทิ้งอะไรลงมาเนี่ยคุณเคนสวัสดีคุณเคนสายของเคน
It's been 4 years. Zombies, those crook, all the from the very bottom of my heart.
นี่ คุยตาม quest ตามทางเลย
That's great.
กดซื้อก่อน
Friendly neighborhood merchant. If you need supplies,
<coughs> โอ้กระสุนซื้อเลย
I'm your guy.
กดพกพาแล้วก็กด craft กระสุนได้อ๋อต้อง craft โอเคสวยงาม
<sighs> I've got enough ammo. Still need food and water.
เสร็จแล้วยังไงต่อ ใครบีบแต่โอ้อยู่บนฮอแล้วใช้ขับฮอเหรออ๋อแชรี่แชรี่รออยู่แล้วไง ต่อ
I heard things are bad there.
เอ้าออกเดิน ทางแล้วเหรอ
Let's move out as soon as we can.
อุ้ย ไม่รู้ว่าเขาขึ้นฮอไปแล้ว ของสุขใจ
The outpost had been under siege before.
ดักเคยถูกล้อมมาก่อนแล้วแต่ครั้งนี้สถานการณ์ดูตึงเครียดกว่า มาก
But zombies of this situation sounds definitely more serious this time.
ผมพร้อมมากโอ้โหนั่นมันวอซีชัดๆเฮ้ยทุกคนเราต้องช่วยกันแล้วล่ะตอนนี้มันเยอะมากเลยนะ โอ้โหโอ้ โอ้ระเบิดระเบิดโอ้ เอาระเบิดกดนี่ เออโอ้โห โอ้โห ยิงปืนไหมเนี่ย แบบนี้เลย บอกเลยว่าง่ายๆ เออมาอุ้ยตัวใหญ่ ไป มีตัวใหญ่ด้วย ตอนนี้พี่ออกมาด่าไอ้บูดเรียบร้อยนะผมจัดการซอมบี้แล้วตอนนี้พี่ออกมาข้างนอกแน่ข้างนี้ ประตูเย็น
But I wonder how long it will take them to recover this time.
มันเป็นจุดแดงผมอยากกด หยิบอะไรหยิบไม้ โต๊ะโอ้เราสามารถวางได้เลยทุกคนพี่จะวางโต๊ะไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่เรียบร้อยนะผมสร้างก็กดใช้อันนี้โอเค เออ เกมเอาชีวิตรอดสุดๆบอกเลยตู้เก็บของ เอาไปวางไว้ในบ้านไง เดี๋ยวก็ไว้ข้างที่นอน เรียบร้อย ผมได้ประตูแล้วนี่เรียบร้อยมาพูดดิปรุงอาหารด้วยเป็นเชฟด้วยอะ มันคือเดอะซิมที่บอกเลยปรุงอาหารก่อนนี่เป็นสเต็กแน่นอนตรงนี้ อ้าว
That was delicious.
อร่อยจังเลยคุณทำอาหารเก่งกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยคุณชมผมอย่างนี้เลยเหรอ
You're a better cook than Kane and Roman combined.
ให้พี่ทำเตาย่างเตาย่างคนไว้หน้าบ้าน ย่างไว้หน้าบ้านนี่แหละ อยู่แยกมุมกันเลย
I can make a new weapon with these materials.
ให้ไอ้นี่ไปนอน ใช้ตัวครับตัวไปเพื่อครับเฮ้ย assault rifle เหรอเฮ้ยโอ้โหตัวนี้โอ้โหเอาเรื่องอยู่ ลงมาข้างล่าง ได้ปืนนะครับผมโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาลองเล่นเกมนี้กันดูนะครับผมหลังจากนี้พี่อาจจะเล่นเกมนี้บ่อยขึ้นเพราะว่าส่วนตัวชอบเกมแนวนี้มากเดี๋ยวดูว่าระบบเกมใน part ต่อไปจะมีอะไรบ้างจะมีการลงดันจะมีการฟาร์มจะมีระบบต่างๆอะไรเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรารอชมกัน part ต่อไปนะครับสำหรับ part นี้เราก็ถือว่ามาลองเปิดสร้างตัวละครแล้วก็ลองระบบต่างๆเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวเกมนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่จะได้มาเป็นคนแรกกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปเร็วจุ๊บจุ๊บ